สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 18 ตุลาคม 2563 ครับ พบกันวันนี้ ยังอยู่ที่ชาวนาครับ รอครับ ค่าบริหารจัดการและพัฒนา นะครับไร่ละ 1,000 รายละไม่เกิน 20 ไร่นะครับ ครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาท ก็ พี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านครับลุ้นวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ก็แล้วกันนะครับ ลุ้นนะครับ ไม่ใช่รับครับ ทำไมจึงว่าอย่างนั้นครับ ก็วันที่ 20 ตุลาคมนี้ จะมีการประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับ รับนะที่หลังแน่ หรือว่าโอนจ่ายให้พี่น้องชาวนานะทีหลัง หลังวันที่ 20 แต่วันที่ 20 เนี่ยขอให้มีเรื่องนี้ในวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เคยเปิดเผยแล้วว่า เรื่อง ประกันรายได้ข้าวเรื่องมาตรการเสริมคู่ขนานช่วยชาวนาที่ทำควบคู่ไปกับประกันรายได้ข้าว ทุกโครงการไม่ว่าจะเป็นชะลอการขายสินเชื่อ เพื่ออะไรนะ พยุงราคาข้าวนะทำนองนี้นะครับตอนข้าวออกมาเยอะๆอย่าเพิ่งเอาไปขายให้เก็บไว้ก่อนอะไรทำนองนี้นี่มีหมดเหมือนปีที่แล้วนะ และก็ ค่าบริหารจัดการและพัฒนาไร่ละ 1,000 ไร่ละไม่เกิน 20 ไร่นี่ ท่านบอกว่าท่านเซ็นเอกสาร ส่งเรื่องไปเพื่อ บรรจุเข้าในวาระการประชุมคณะรัฐมนตรี หมดทุกเอกสารแล้ว แต่วันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาหลายคนรอ ก็ 12 ตุลายังไม่เข้า เหตุของการยังไม่เข้าก็เพราะว่าเวลาส่งเรื่องไป บรรจุเข้าในวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ก็จะมีคิว เรื่องไหนไปก่อนก็เข้าไปก่อนเรื่องไหนไปทีหลังก็ วันถัดไปรอบการประชุมในครั้งถัดไป รอบนี้ 20 ตุลาเขาว่ากันว่าต้องลุ้นให้มี ถ้าไม่มีโอ้โห ชาวนาเดือดร้อนใหญ่เพราะว่า มันจะเลื่อนออกไปเรื่อยๆจะยังไม่จ่ายไวเพราะการจ่ายไม่ใช่วันที่ 20 นะครับ ขอบอกนะครับ 20 เนี่ยลุ้นอะไรครับลุ้นให้มีในวาระการประชุมครม.ไม่ใช่รับวันที่ 20 นะเพราะว่าถ้าประชุมครม.เสร็จแล้ว หลังการประชุมครม.เรื่องที่มีมติครม.ว่าอนุมัติเห็นชอบแล้วหรืออนุมัติงบประมาณแล้วก็จะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเริ่มทำงานได้วันจ่ายวันอะไรก็จะประกาศออกมาทีหลังนะครับซึ่งถ้าอนุมัติวันที่ 20 นะอันนี้ถ้าอนุมัติ ก็คาดว่าจะจ่ายได้ราวๆ ไวสุดก็ปลายเดือนตุลา ช้าก็พฤศจิกาอันนั้นเป็นการคาดการณ์นะครับไวสุดตุลาช้าพฤศจิกาแต่ว่าเอาวันที่20ให้มันมีก่อนให้มันมีในที่ประชุมครม.ก่อน เพราะว่าตราบใดที่เรื่องยังไม่เข้าที่ประชุมครม.ก็เสมือนว่าเรื่องนี้ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นให้มีในที่ประชุมครม.ก่อนแต่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกได้เซ็นลงนามเอกสารไปหมดแล้วฉะนั้นก็ลุ้นให้มีนะครับ ก็ขอ อวยพรชาวนาก็แล้วกันขอให้ในวันที่20มีเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.และครบ.ได้พิจารณาอนุมัติเห็นชอบโครงการอนุมัติโครงการและก็อนุมัติงบประมาณขอให้ชาวนาได้เงินนี้ไวๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ